สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zero to Profit Podcast ครับ ตอนนี้เราคุยเรื่องค่าใช้จ่ายกันบ้างครับ หลายคนมีปัญหาแบบนี้นะ ซื้อของแล้วไม่ได้ใบเสร็จครับ
อืม
เป็นไหม
ก็เป็น แต่ แต่มันจะมีอย่างงี้พี่คือเราไม่ได้เพราะเราไม่ขอ
เออ
อันนี้ไม่ได้กวนตีนนะ
เออ
คือแบบว่าเราลืมขออะไรอย่างเงี้ย คือวิธีแก้ก็แค่ไปขอเขามา เขามีให้เราอยู่แล้ว
ถ้าเป็นคนที่ใช้คำนี้เป็นคนปกติ
ใช่
อ่าที่เขาไม่ได้มีจุดประสงค์จะหนีจะอะไรเนี่ยไปขอเขาเขาให้อยู่แล้วเพราะว่าเขาออกให้กับลูกค้าได้มันไม่ได้มันพูดง่ายคือไม่ตายไม่ได้ไม่ได้บอกว่าของเป็นจะเครียดมีก็ออกไปเลยตามปกติแต่เราอาจจะลืมขอด้วยด้วยความเคยชินที่เราเป็นคนปกติอ่ะหมายว่า
อืม
<laughs> พี่พูดมาไม่ปกติหรอเราเป็นคนปกติหมายถึงว่าเราเป็นแบบอะไรนะเวลาไปเติมน้ำมันเงี้ยสมมติว่าพี่เติมเนี่ยขับรถไปเติมเขาถามใบเสร็จมันก็ไม่เอา
ใช่
เพราะมันก็มันก็ทิ้งแต่ว่าพอเป็นบริษัทพอเป็นธุรกิจอะครับมันสำคัญต้องเอา
ใช่ อืม
ต้องขออืม
อืม
อ่านี่คือไม่ได้เพราะไม่ขอครับ
ก็อีกเคสหนึ่งก็คือว่าไม่ได้เพราะทำเอกสารไม่เป็น
ใครทำไม่เป็น
ก็คือคนที่แบบขายของให้เรา
อ่าแบบพี่หนูไม่เคย
ไม่
ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
เป็นครั้งแรก
อ่าใช่หรือว่าเป็นอาจจะเป็นแบบบุคคลธรรมดาที่เขาแบบฟรีแลนซ์อะไรอย่างงี้ไหม
ใช่
รับเงินอ่ะอย่างนี้ยังไงอ่ะ
เราก็อาจจะแบบเหมือนเราจะมีคู่มือของเราว่าเออเนี่ยสมมติว่าถ้ารับเงินจากฟรีแลนซ์อะเรามาเรียนรู้แล้วนะว่าเราอะจะต้องมีใบเสร็จรับเงินหรือว่าใบการรับเงินอะไรประมาณเนี้ยเออเราก็เอาแบบฟอร์มนั้นอะให้เขาเขียนซึ่งเวลาที่เขามีแบบฟอร์มแล้วเขาเขียนให้เราอะมันไม่ได้ยากเลยเราก็แนบสำเนาบัตรประชาชนมาอะไรประมาณนี้นะคะแต่สิ่งที่เราต้องทำเริ่มแรกก็คือว่าบอกเขาว่าเออให้ทำแบบนี้นะแล้วเชื่อว่าหลายๆคนก็ยินดีที่จะทำให้เรา
ครับ ครับ คือถ้าคนเขาจะรับเงินจากเราโดยไม่ได้มีประเด็นอะไรเขาทำให้อยู่แล้วเพราะว่ามันก็ไม่ได้ลำบากอะไรแล้วทำแล้วได้เงินไวด้วยอืมก็ก็สามารถออกให้ได้ไม่ได้รู้สึกเป็นปัญหาอะไรใช่อันนี้คืออีกแบบหนึ่งก็คือคนที่ทำให้กับเราเขาทำไม่เป็น
ใช่ อืม
ก็อาจจะต้องมีเอกสารที่เราทำไว้ให้เขา support เช่นเอกสารรับเงินให้เขาเซ็นรับมีสำเนาบัตรมีอะไรแบบนี้รวมถึงอาจจะเป็นแบบอื่นๆอันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าเขาเป็นใครนะ
ใช่
มีอีกไม่ได้เพราะอะไร
ไม่ได้เพราะว่าไม่อยากให้
อ่าอันนี้อันนี้ <laughs> ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยอันเมื่อกี้เกิดอันนี้คือชีวิตจริงสำหรับบางคนไม่อยากให้คือ
ก็คือแบบว่าเอ้ยแม่งถ้าเกิดว่าแบบออกใบเสร็จให้อะเดี๋ยวจะมีแบบเหมือนหลักฐานว่าเฮ้ยเรามีรายได้
ซื้อจากเราเดี๋ยวต้องไปเสียภาษีนะอะไรเงี้ยเออ
อะไรประมาณนี้นะ
ทำไง
ก็มีวิธีเทคนิคแรกก็คือแบบยื่นหมูยื่นแมว
ก็คือถ้าไม่ให้ฉันฉันไม่จ่ายไหมฉันไม่จ่ายนะนะแปลว่าต้องถ้ามาเงินมาปั๊บขอใบเสร็จต้องมาด้วย
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็อาจจะมีอีกเอกสารใบหนึ่งที่เราใช้ยื่นหมูยื่นแมวได้ก็คืออ่าหนังสือรับรองการหักหน้าที่จ่ายถ้าสมมติว่าเป็นการซื้อบริการนะคะก็สมมติถ้าเราซื้อบริการในนามบริษัทเราต้องหักที่จ่ายถูกปะแล้วก็เอกสารใบหนึ่งที่เราต้องมีเราก็ให้เขาอ่ะก็คือหนังสือรับรองการหักหน้าที่จ่ายเราก็บอกเขาเลยว่าเดี๋ยววันนี้จะเอาหนังสือรับรองการหักหน้าที่จ่ายไปให้แล้วให้ฝั่งซัพพลายเออร์เนี่ยเตรียมใบเสร็จรับเงินมาแลกกันนะ
อ่าใช่ อืม อ่าก็คือง่ายๆคือต้องคุยกันว่าจะต้องเตรียมเอกสารอะไรมาแลกกันหรือว่าอันเนี้ยถ้าถ้าพูดแบบนี้ได้ไหมย้อนกลับไปคือ process การทำงาน
ใช่
กับใครก็ตาม จะมีการทำธุรกิจด้วยกันเราเป็นคนซื้อเขาเป็นคนขายเราควรคุยตกลงตั้งแต่แรกว่าการจ่ายเงินต้องได้อะไร
อืม
คุณจะต้องถ้าคุณอยากได้เงินนะคุณต้องมาวางบิล
อืม
คุณต้องออกใบเสร็จให้กับเราแล้วเราก็จะให้อะไรคุณบ้างอันนี้อาจต้องคุยตั้งแต่แรกหรือว่าตรวจสอบตั้งแต่แรกเพื่อความชัวร์ว่าจ่ายแล้วได้ใบเสร็จสำหรับคนที่สนใจอบรมบัญชีออนไลน์กับ ซี พี ดี Academy ง่ายๆที่บ้านอย่าลืมกรอกโค้ด ซี พี ดี สิบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนจ่ายเงินนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดเขาไม่อยากให้ขึ้นมาจริงๆทำไงได้ไหม
ก็มีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือว่าเราทำเอกสารภายในของเราเอง เขาจะเรียกว่า payment voucher ก็คือ เอกสารจ่ายชำระเงินใบสำคัญจ่ายชำระเงินนะคะ ใบสำคัญเนี้ยจะบอกว่าเราอ่ะจ่ายค่าอะไร แล้วก็มีหลักฐานการสลิปโอนเงิน แล้วก็มีใครเป็นคนอนุมัติในการจ่าย อันนี้ทางสรรพากรเองเนี่ยก็ยอมรับสำหรับเอกสารตัวนี้ด้วยนั่น
ใช่แต่ว่าต้องระวังนิดนึงคือจำนวนมากเกินไปไม่ได้นะ คือแบบไม่ใช่คือ payment voucher เป็นเอกสารภายในเนาะนั้นแบบอยู่ๆแบบจ่ายค่าใช้จ่ายไปสามล้านแปดเนี่ยอาจจะทำเป็น payment voucher ไม่ได้เพราะว่าเวลาซื้อของกับใครสักคนที่เป็นเงินก้อนใหญ่เขาควรออก เอกสารให้กับเราแต่ว่าถ้าเป็นไอ้ของชิ้นที่น้อยแบบไปซื้อของจ่ายให้กับค่าร้อยสองร้อยหลักพันเนี้ยโอเคก็นำเอกสารรับรองการจ่ายเงินนะครับอันนี้อันนี้เรื่องรองเรื่องจำนวนเงินด้วยทีนี้มันมีประเด็นคือถ้าเราคิดแบบนี้ได้ไหมพี่เห็นพี่ว่านุชน่าจะคิดแบบนี้คือถ้าเราจ่ายเขาเขาไม่ให้เอกสารเนี่ย
อืม
มันมีมันมีความไม่น่าเชื่อใจ
ใช่ก็เราก็คงแค่เอกสารใบสองใบเขายังไม่ให้เรา
ก็
เราก็คงแบบไม่เชื่อใจที่จ่ายเงินสามล้านแปด
เออ เออคือซื้อเมื่อกี้สามล้านแปดเนี่ยคือถ้าไม่ให้ใบเสร็จเลยแปลว่าไม่มีไม่มีอะไรการันตีเลยนะว่าแบบผมได้ซื้อจากพี่แล้วเรียบร้อยไม่ไม่ได้มีอะไรคุยกันเลยนะซึ่งซึ่งเป็นปัญหาแน่ๆนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วก็เอาจริงมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยมั่นใจชักเป็นของมีประกัน จะรู้ได้ไงว่าเคลมได้ประกันได้อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงต้องเช็คนะครับมีอะไรอีกไหม
อีกอันนึงไม่ได้เพราะไม่อยากเอา
เราเหรอ
ใช่
เพราะว่าถ้าเอาปั๊บอ่าถ้าถ้าเกิดพี่หนอมซื้อสามล้านแปดใช่ไหมครับผมต้องขอโทษด้วยครับถ้าเป็นสามล้านแปดเนี่ยมันไม่มีแวต
อืม
ผมขอบวกอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน
อืม
อ่ารวมไปสี่แสนกว่าครับพี่ถ้าพี่ไม่เอาแวตสามล้านแปด อันนี้กลับมาที่เรานะใช่พี่จะเอาแวต หรือพี่จะไม่พูดแบบไม่ไม่พูดเหมือนเรื่องจริงนะแต่พี่จะเอาแวตหรือพี่จะไม่เอาแวตเอาป่ะยังไงดีอะ
เหมือนโยน option มาให้เรา
เออใช่
แต่จริงๆต้องบอกอย่างนี้ว่ามันไม่เคยมี option นี้นะคะ คือถ้าเกิดว่าถ้าเราซื้อของแล้วว่าเราเรามักจะโดนชาร์จ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เป็นค่า
ครับ
แวต
อืม
เสมอ เราไม่สามารถเลือกได้ว่าเจ้านี้จะซื้อแล้วไม่เอา แวต บางทีเอา แวต บางทีไม่เอา แวต อะไรประมาณเนี้ย มันไม่มี option นี้ตามกฎหมายแล้วนะคะ โดยปกติเนี่ยถ้าจะเป็นค่าใช้จ่ายของธุรกิจได้อะมันก็ต้องมี แวต ตามปกติ
ใช่มันควรต้องมีแวตถูกต้องออกเอกสารถูกต้องซึ่งพอเป็นเรื่องแวตเนี่ยเอกสารจะไม่ใช่แค่ใบเสร็จแล้วนะครับมันจะมีเอกสารมาด้วยคือใบกำกับภาษีซึ่งอาจจะเป็นใบเดียวกันก็ได้แต่ว่าจะมีคำนี้มาพูดด้วยเพราะว่ามันจะมีแวตอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีนี้มันมีประเด็นคือมันมีคนที่ไม่เอาแวตออกใบเสร็จ แล้วทำไงอ่ะออกไปชื่ออื่นหรอ
ใช่ก็เป็น
โอ้ก็แปลว่ากลายเป็นว่าสมมติว่าเดิมซื้อจากร้าน A ถ้าซื้อแบบมีแวตร้าน A จะออกใบเสร็จใบกำกับชื่อร้าน A มาให้ แต่ถ้าคุณบอกคุณไม่เอาแวต แต่กลายเป็นนาย Z อะไรอย่างนี้มาอยู่ดีก็โผล่มาขึ้นมาอย่างเงี้ย
อาจหรืออาจจะเป็นบุคคล
อาจจะเป็นคนอื่นที่ออกมาให้อะไรเงี้ยซึ่งก็ถามว่าเป็นเอกสารได้ไหมก็เป็นได้แต่ว่ามันก็มีปัญหาเนี่ยสุดท้ายเดี๋ยวก็สุดท้ายมันก็จะมาว่ามันก็จะมาลำบากที่เราเอง
อืม
เนาะดังนั้นก็ฝากไว้นะครับน่าจะเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นสุดท้ายซื้อแล้วไม่ได้ใบเสร็จซื้อแล้วไม่ได้เอกสารควรต้องกลับมาถามว่ามันเป็นเพราะเหตุไหนก็แก้ตามที่วิธีที่เราแนะนำไปเมื่อกี้ทั้งหมดนะครับผมถ้าตอนนี้มีประโยชน์นะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามพวกเรา Zero to Profit ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ